สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินอาหารฝรั่งค่ะ Schweinebraten ค่ะ หมูอบค่ะ นี่ค่ะ หมูอบเราก็จะกินกับน้ำกีวีน้ำซอสนี่ค่ะทุกคน น้ำซอสที่เราก็คือเอาน้ำอบของหมูนี่ค่ะ มาใส่ผงสำเร็จรูปของซอสกีวีค่ะ ก็เคี่ยวค่ะ นี่ เราก็จะเอาหมูลงไปเลยค่ะ นี่มันจะได้ฉ่ำค่ะ เข้าถึงเนื้อถึงหนังค่ะ ก็จะกินกับมันฝรั่งค่ะ แล้วก็มีถั่วค่ะ มีแครอทเล็กๆนะคะ อืม นี่น่าทานไหมคะทุกคน มาค่ะ ทานด้วยกันเห็นไหมฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน อืม หมูอบของเราค่ะ สไตล์เยอรมันค่ะทุกคนค่ะ หมูอบนี่ก็เป็นหมูอบสำเร็จรูปค่ะ เราไปซื้อมาเขาก็ขาย ประมาณห้าหกยูโรนี่เลยค่ะทุกคน เราก็มาอบ อบแล้วมันก็จะได้น้ำซอสนี่ออกมาน้ำอบนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวกับซอสค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน สีสันสวยงาม ฉ่ำค่ะทุกคน นี่ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มามามาเดี๋ยวเต็มมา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 นี่ค่ะทุกคน เราก็กำลังต้ม นี่ค่ะทุกคนกำลังต้มเอ่อมันฝรั่งค่ะ แล้วก็แครอทมินิแครอทค่ะ แล้วก็เม็ดเม็ดถั่ว เขาเรียกว่าถั่วลันเตานะคะทุกคนนี่ อร่อยค่ะกำลังต้ม พอดีขั้นตอนทำตอนทำประทัดลืมถ่ายนะคะทุกคน พอทำเสร็จแล้วเอ้าก็เลยจับโทรศัพท์มาถ่ายให้ดูหน่อยค่ะ พอมีวิดีโอได้ลงบ้างค่ะทุกคนค่ะ นี่ น่าทานไหมคะทุกคน ฉ่ำๆเลยค่ะ นี่อืมซอสอร่อยค่ะ อืม นี่ถั่วลันเตาของเราค่ะเป็นถั่วลันเตาในกระป๋องค่ะทุกคน แล้วก็มินิแครอทค่ะทุกคนนี่ เราก็จะ อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งกระป๋องค่ะทุกคน พอต้มสุกแล้วเราก็จะมา จัดจานค่ะ โอเคค่ะทุกคน มาดูอีกทีตอนต้ม ถั่วเสร็จค่ะ หมูอบ เราก็จะจัดใส่จานเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ป้าทัดเอาชิ้นหนึ่งค่ะทุกคน นี่จัดใส่จาน แล้วก็จะกินกับ ผักค่ะ ก็นี่ค่ะทุกคน แครอทมินิแครอทแล้วก็ถั่วลันเตาค่ะชอบอร่อยค่ะใส่เยอะๆหน่อยเนื้อเอาไม่เยอะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกีวีน้ำซอสค่ะทุกคน นี่ นี่ สีสันสวยงามน่ากินค่ะทุกคน อืมใส่ซอสเยอะๆค่ะ อร่อย โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะทุกคนหมูอบ ราดซอสกีวีค่ะทุกคน ราดด้วยซอสกินกับมินิแครอทค่ะทุกคน แล้วก็ มันฝรั่งแล้วก็เม็ดถั่วลันเตาค่ะ นี่อร่อยมากทุกคนดูดูดูความฉ่ำ นี่ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ โอเคป้าทัดจะไปทานแล้วนะคะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าทัดthatawan Channel ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเลี้ยงโคด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ Thank you so much my all friends for watching my video. See you next video. Bye. ฉ่ำๆค่ะทุกคน นี่ในหม้อเราก็มีเยอะเลยค่ะ นี่ นี่ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะทุกคน ไปจริงๆแล้วค่ะ